เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียง สวทสตูล
สำหรับความคืบหน้ากรณีที่ชาวเลเกาะหลีเป๊ะนะคะได้มีการไปยื่นหนังสือผ่านศูนย์ดำรงธรรมจากกรณีที่มีการพิพาทในพื้นที่ที่ดินที่ชาวเลใช้ในการสัญจรอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะนะคะกับทางกลุ่มของผู้ประกอบการค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็ปรากฏว่าความคืบหน้าตั้งแต่ความคืบหน้ากรณีข้อพิพาทที่ดิน ที่เกิดขึ้นกับชาวเลแล้วก็ผู้ประกอบการที่เกาะหลีเป๊ะนะคะเมื่อปีที่แล้วชาวเลก็ได้มีการไปยื่นหนังสือ ขอความช่วยเหลือจากปัญหาความเดือดร้อนที่ไม่สามารถที่จะสัญจรในพื้นที่ที่เคยสัญจรผ่านได้ตามปกติที่เป็นมานะคะก็ยื่นหนังสือผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสตูลแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการประชุมทั้งในส่วนของระดับพื้นที่ของจังหวัดสตูลเราเองรวมทั้งท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายอนุชานาคาศัยก็ได้รับมอบหมายจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมาลงพื้นที่ด้วยนะคะแล้วท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญมากๆบอกว่าจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดซึ่งตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งชื่อคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงกรณีปัญหาข้อพิพาทในที่ดินที่เกี่ยวข้องกับชุมชนชาวเลเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลโดยมีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้นะคะล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ฟังยี่สิบสองมกราคมท่านก็ลงพื้นที่พร้อมกับกรรมการนะคะแล้วก็ทางฝั่งของสตูลก็มีส่วนราชการหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ต่างๆก็มาให้ข้อมูลกันคือท่านลงพื้นที่มารับข้อมูลทั้งจากฝั่งของ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะจากทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินแล้วก็ประชุมกันที่เกาะหลีเป๊ะเลยค่ะหลังจากนั้นก็รับฟังข้อมูลแล้วท่านก็ไปเดินสำรวจบริเวณที่ดินที่เกิดข้อพิพาทชี้จุดพร้อมกับทำการรังวัดที่ดินในแปลงนั้นนะคะคือที่ดินนสสามแปลงที่สิบเอ็ดค่ะก็มีเจ้าหน้าที่กรมที่ดินเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชผู้นำท้องถิ่นก็ร่วมให้ข้อมูลไปด้วยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะคะจากที่เกาะหลีเป๊ะเลยในวันนั้นเลยว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ข้อมูลจากกรมสอบสวนคดีพิเศษกรมที่ดินและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งสำรวจพื้นที่รังวัดและดูแนวเส้นทั้งหมดใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ทางภาพถ่ายมีผู้เชี่ยวชาญมีนักกฎหมายร่วมให้คำแนะนำแต่การดำเนินคดีอาญาเพื่อบังคับใช้กฎหมายต้องใช้เจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนซึ่งจากการลงพื้นที่รังวัดพบสองจุดแล้วในเบื้องต้นที่เป็นจุดรุกล้ำบริเวณหาดซันไรส์พื้นที่ตรงนี้อยู่ฝั่งตะวันตกของเกาะรวมถึงตัวโรงแรมแล้วก็พบว่าสระว่ายน้ำมีการรุกล้ำที่ดินของกรมอุทยานซึ่งบอกว่าเป็นส่วนที่งอกแต่ว่าพบว่าเป็นความผิดเพราะว่ามันไม่ได้เป็นส่วนที่งอกแต่เป็นส่วนที่รุกล้ำที่ดินของรัฐ ในสองจุดนี้จะดำเนินคดีทั้งหมด อีกส่วนหนึ่งหลังจากนี้จะไปสำรวจเพื่อยืนยันให้ตรงกันระหว่างกรมที่ดินกับกรมอุทยานทั้งหมดเนี่ยมีแปดจุดจะได้ครอบคลุมทั้งหมดในส่วนของพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทแปดสิบไร่นี้แล้วถ้าหากว่าพบการกระทำผิดรุกล้ำเพิ่มเติมไม่ว่าจะกี่จุดก็จะดำเนินคดีต่อก็ขอให้ทุกฝ่ายไม่ต้องกังวลใจและยืนยันว่าทุกฝ่ายจะได้รับความเป็นธรรมนอกจากนี้นะคะคือท่านเนี่ยลงพื้นที่เมื่อวันที่ยี่สิบสองมกราคมแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้อยู่ในพื้นที่ต่อแล้วพอวันนี้ค่ะยี่สิบสี่มกราคมก็ร่วมประชุมกับอธิบดีกรมบังคับคดีแล้วก็ทางกรมอุทยานซึ่งหลังจากนี้ไปอีกก็จะเร่งเดินทางลงพื้นที่มาที่เกาะหลีเป๊ะอีกเพื่อที่จะให้เกิดความชัดเจนเป็นรูปธรรมมากที่สุดตามแนวทางที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านให้ความสำคัญสองเรื่องที่ท่านได้ฝากเอาไว้ก็คือหนึ่งต้องแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็วแล้วก็ส่วนที่สองก็คือการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ต้องเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายทางกฎหมายเพราะว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้กฎหมายเข้ามาตีความนะคะก็ให้มีคณะกรรมการขึ้นมาคณะกรรมการก็ได้ปฏิบัติหน้าที่แล้วนี่เป็นข้อมูลล่าสุดเลยและแน่นอนค่ะว่าเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าถัดจากนี้ไปอีกซึ่งก็จะนำมาเสนอให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันนะคะ
เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียง สวทสตูล